ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง
<laughs> ทำไมรู้
PYB Finland Channel อยู่กับน้องน้ำอ้อยคนเก่าคนเดิมนะครับผมน้องของผู้ใหญ่บ้าน
ฟินแลนด์ค่ะ
วันนี้อยู่กับน้อง
น้ำอ้อยค่ะ
ชื่ออะไรช่องอะไร
น้ำอ้อย เอ็น เอ Channel ค่ะ
เอออีกหนึ่งรอบเปิดงามๆหวานๆสนิทจัดการเยอะๆ
น้ำอ้อย เอ็น เอ Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ นี่คือช่องน้ำอ้อย เอ็น เอ Channel ค่ะ
เออน้องก็เพิ่งเปิดช่องใหม่เนาะวันนี้จะมาอัปเดตบ้านที่อุดรพี่น้องสิมาอัปเดตบ้านที่อุดรธานีบาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เนาะเพราะว่าหลังจากที่อ่าคุณพ่อคืออ่า คุณพ่อคือผมนี่แหละคุณพ่อคือทำบ้านเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มาตั้งแต่นู้นเลยนานเนาะตั้งหลายเดือนใช่ไหม
ใช่โควิดเนี่ย
เออ ตอนนี้คืออัปเดตไปหลายอย่างมากแล้วก็ไม่ได้มาคือสั่งงานผ่านออนไลน์เวลาอยากต่อเติมอยากทั้งนี้ก็คือสั่งผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวมันมาสั่งมากก็คือว่าบรูเลยว่าเห็นอย่างแน่นะพี่น้องเนาะโอเคน้ำอ้อยจะพาเดินดูวันนี้น้องน้ำอ้อยน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะอันนี้น้ำอ้อยนะน้ำตาลอีกคนนึงน้ำตาลจะเป็นผิวเข้มน้ำอ้อยจะเป็นผิวประมาณนี้จะอย่าหลงคนนะน้ำตาลกับน้ำอ้อยคนละคนนะโอเค น้ำตาลเป็นลูกของป้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้ำอ้อยเป็นน้องของผู้ใหญ่บ้านโอเคอันนี้จะเป็นรั้วหน้าบ้านที่กำลังจะทำพี่น้องอันนี้คืออัปเดตรั้วหน้าบ้านเลยพี่น้อง อัปเดตรั้วหน้าบ้านเพราะว่าจะทำเป็นรั้วแบบปิดมิดชิดเนาะแต่ว่าข้างหน้ายังไม่เสร็จข้างหลังข้างๆเสร็จยังน้อย ฮะพาไปเดินดูสิ
ข้างหลังก็เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทาสีอะไร
อันนี้คือคนคนนี้คือเป็นคนเฝ้าบ้านนะฮะผมเป็น a dog at home
<laughs> จ้า
เว้าเรนเว้าหัวพี่น้อง น้องน้ำอ้อยอยู่บ้านเราก็เรียนออนไลน์ช่วงนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
อืม ไปดูไปดู <coughs> รั้วอันนี้รั้วคุณพ่อก็ทำขึ้นมาใหม่ข้างๆนี้นะฮะผมข้างบ้าน อืมผู้ใหญ่บ้านเห็นไหมไหม เห็นหัวข้างๆหอดข้างหลังไปพี่น้อง เดินไปดูอ้อมๆหมดแล้ว อันนี้จะเป็นรั้วข้างบ้าน เก็บเล็กผสมน้อยไปคุณพ่อเติมทีละฝั่งรั้วมันสูงมากเลยนะสองเมตรเลยพี่น้องน้ำอ้อยไปยืนสิลูกไปยืนข้างรั้ว ไปยืน เห็นไหม อันนี้คือความสูงของรั้ว สองเมตรไปเลยจ้าป้องกันสเนก และเจ้าแม่นาคีอ่ะไปดูข้างบ้านสิลูก เออ อันนี้เป็นหลังบ้านที่คุณพ่ออัปเดตรั้วหลังบ้านมีหนามบักจักด้วยแล้วก็มีใบตำลึงห้อยเต็มเลย นี่ ย่าผ่านพุ่นไปหน่อยย่าผ่านพุ่นเลย หัวนี่มันเห็นเบิดหลายก็อย่างนี้เด้อไปลูกเดินไปหน้าไปไป ลืมปิดไฟหรือเปล่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ใช่
อืม อันนี้เป็นรั้ว เพิ่นเฮ็ดตาล่าง ตาล่างละ ประเทศเมตรละดอกเฮ็ดเมตรละ พันสี่ เมตรละพันสี่นะเนี่ย ไปยืนไปยืนสิลูกไปยืนเทียบดีว่า
สูงมาก
สูงอันนี้อันนี้สูงจริง กำแพงสูงจริงอันนี้
มีอันนี้ด้วยเออ
อาบักจัก อืม สูงจริง เตรียมไปดูสุดๆนั่นเลย
ยาวมากเลย
อืม ป้องกัน เขตแดนไว้ละกะบ่ให้ สิงสาราสัตว์เนาะ มาอาศัย เพราะหลังป่ามันมีทั้งตัวเงินตัวทองไม่ใช่เหรอที่เขา
ใช่มันเป็นมันมันเป็นเหมือนบ่อน้ำอะตรงนั้นอะ
มีจริงมีจริงเหรอ เหรอ
ใช่
ตัวเงินตัวทองมีไหม
ไม่รู้ไม่เคยเห็นแล้ว น่าจะมีนะ
เหรอ
ต้องถามพ่อด้วย
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำปิดตอนนี้ก็จะทำตอนนี้ก็จะทำมา ให้สุดนู่น เดี๋ยวหาเงินก่อน หาเงินอีกก่อน เฮ็ดไรมองให้ไปหาประท่าน น้ำอ้อยอยู่ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์ใช่ไหมลูก
ใช่
อืม เดินไปฝั่งนู้น อัปเดต บ้านพ่อผู้ใหญ่อันนี้บ้านพ่อคุณ พ่อคุณบุญรอดพ่อของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปน้ำอ้อยไปพาไปดูสิลูก อันนี้ก็รั้วหน้าบ้านกำลังก่อสร้างพี่น้อง กำลังก่อสร้าง หน้าบ้านก็จะเป็นประตูแบบปิดมิดชิดดีๆไปทางนี้ลูก อันนี้ลงจากรถเรา อ่าน้ำอ้อยตอนนี้ก็อยู่คนเดียวช่วงนี้ช่วงนี้น้ำอ้อยก็อยู่คนเดียวเพราะว่าพี่โกกีไปอะไรนะ
ไฮไลท์
ไปไลฟ์สดกลุ่มปิดไปร้องเพลงเสียงไหลแล้วคอร์ดอยู่นู่นเสียงเสียงพี่โกกียังไงบ้าง
เสียงเพราะมากเลยค่ะ
เหรอเพราะอะไร
โอ้ยจริงเหรอ
<laughs> น้ำอ้อยก็ ตอนนี้ก็เฝ้าบ้านอยู่คนเดียวเงาๆแต่ว่าก็เรียนออนไลน์ไปเนาะมันก็ไม่ค่อยเหงาหรอกเนาะ
ใช่ งานเยอะมาก
อันนี้บ้านคุณพ่อบ้านพ่อพยาบาลฟินแลนด์อยู่ใกล้กันเองนะพี่น้องเห็นไหมเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ เนี่ยบ้าน พยาบาลอยู่นี่อันนี้บ้านคุณพ่ออยู่นี่อืม เดี๋ยวบ้านพยาบาลสักอย่างบ้านน้องๆเพราะว่าสั่งไปมิตรน้องๆมาอยู่ บ้านบ้านเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อันนี้มอไซค์พยาบาลฟินแลนด์นะเนี่ยพยาบาลอันขาแล้วหอนบ่
ไม่ใช่เอายกลง
ฮะเอาลงอีกเหรอ
หรือว่ามันต่ำลง
ใช่ไหมในในในพี่ลองพี่ลองนั่งสิถือไปเออลองลอง
ใช่หนูว่ามันต่ำลงแน่เลย
พี่ลอง
ตอนนั้นมันจะสูงกว่านี้
จริงเหรอ
ใช่
เออมันต่ำลงจริงด้วยว่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
แกไปเอาลงเนี่ย
ใช่
แกไปเอาลง เพราะตอนนั้นมันจะสูงแบบ
แต่มันไม่มันไม่พอดีเท้าพี่เลยตอนนั้นน่ะ
อืม นี่พอดีล่ะ พ่อใช้ขาสั้นพ่อเธอขาสั้นเนาะ อืม อันนี้ก็บ้านคุณพ่อข้างใน ประมาณนี้ กระเบื้อง สีนี้อืม กระมาดีแหละพี่น้องมาตรวจเช็คความเรียบร้อยของอ่า อ่าหัวห้าวเพราะว่าเชื่อไหมว่าสั่งทำรั้วไม่ได้เจอหน้าช่างเลยสักครั้งไม่เคยเจอหน้าช่างด้วย เชื่อไหม แกเห็นหน้าช่างไหมที่พูดมาที่เขาทำ
มา
ผู้ชายนะ
มาแต่ไม่มาบ่อย
เออมาไม่มาบ่อย ก็ ทำทำรั้วเนี่ยไม่เคยเจอหน้าช่างเลยติดต่อมาโทรศัพท์อย่างเดียวเพราะว่ามันติดโรคระบาดแล้วก็ทำงานด้วยก็ไม่ได้มาทีนี้ก็เลยมาก็มาแบบ safe มาแบบ safe safe สุดๆนะครับผมมาแบบไม่ไม่แวะไหนไม่ไม่ ไม่สำคัญไหนคือไม่จอดเลยกินข้าวกินบนรถพี่น้องอืม
อืม
นี่แหละบ้านคุณพ่ออยู่นี่แหละใกล้ๆพี่น้อง เราไปเฮ็ดเรามาเฮ็ดสวนใช่ไหมพ่อน้ำอ้อยนะ
ใช่
ชอบทำสวนเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน นี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นตกแต่งง่ายๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดีดีพ่อกับพี่น้อง เฮ็ดมองนั่งมองนั่นมองนี่ นางชอบนางชอบทำนะครับผมไปดูฝั่งนู้นสิลูก
แล้วก็พ่อตัดหญ้าแล้วก็น่าจะเอามา
วันนี้ใช่ไหม
ตกแต่งอีก
อ๋อฝั่งนี้ก็ทำอุ้ยสวยนะเนี่ย ไปดูสิ สวยสวยสวย เออมุมนี้โอเค
เอาหินมาวาง
ไม่รกเหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนกลัวมันดุงพนมไพร เออแกทำโอเคนะ นางชอบแบบนี้เนาะ
มันก็เป็นโซนแบบ
อุ้ยแต่ว่าตรงมุมเนี่ยมันเหมือนร้านกาแฟเลย เออนางก็เขาจะทำอยู่
ไม่บัว
สวย อันนี้ น้องไม้บ่เนี่ยไม้พัดต้นไผ่บ่เนี่ย ให้มันเย็นใช่ไหม
มันบังแดดอยู่มั้ง
ไม่ต้องเห็นเอ็มมาพับผ้าอยู่นั่นอยู่ มันเย็นดี อ๋อข้างบ้านเขาก็เขาก็ลาดปูนแล้วเหรอเนี่ยพี่เพิ่งรู้ นี่หลังบ้าน หลังบ้านคุณพ่อไปเดินดูไป มุมซักผ้าเอาน้ำมันซักผ้านี้เหรอลูก
ใช่
ไปดูสิ
อันนี้ชักเอาอันนี้ชักไว้เลย
อืม
ยังไม่ได้ไปตากเลย
อืมเดี๋ยวค่อยตากโอ้ผ้าเต็มเลย ตัวนี้ทำใหม่ใช่ไหมนี่เอาไว้ซักมุมซักผ้า มุมซักผ้าของน้ำอ้อย อันนี้ห้องน้ำมีใครเข้าอยู่หรอเนี่ยห้องมัน เป็นตาย่านแท้
มันไม่ชอบไง
หรอ ช่างเวลาช่างเข้ามาเขาเข้านี่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้เข้าในบ้านก็
อืม ก็โอเค
นี่ก็มีต้นไม้อีกแล้ว
ตัวบักม่วงมันบ่นี่เหรอแต่แต่ก่อนมะม่วงแอปเปิลใช่ไหมพี่จำได้อย่างหลังบ้านเรานะวันน้ำอ้อยเล็กอยู่นะว่าจำไม่ได้ น้ำอ้อยไปตอนที่จำความไม่ได้ใช่ไหมพี่จำได้อยู่
จำไม่ได้เลย
อืม นั่นเป็นเด็กหน่อยนะเป็นเด็กหน่อยอยู่ ไปดูในบ้านสิ ใครอยู่บ้านเราบ้างตอนนี้แพ้วพ้าวบอยู่แพ้วพ้าวไปอันนั้น แพ้วพ้าวไปอันนั้น ไปหาหมอ เฮ็ดหัวไหม เฮ็ดตายละพี่น้องเอ้ย เนี่ย เปิดไฟสิลูก เลื่อยเปื่อย มาไป
แล้วโทรมาได้พ่อผมมามาเลยไปแล้ว
โอ้ยมาจากเถื่อ
โทรมาแล้วเรายังมาแล้ว
รับแปดตื่นแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้ก็สีรีวิวบ้านพยาบาลฟินแลนด์อยู่
ก็สีรีวิวอยู่ครับแต่ใกล้ๆแบบนี้ใช้คุณปูอยู่ข้างหลัง
เออ
แต่มีปัญญาคือจะเอาเครื่อง
ก็ถ่ายคลิปว่านี่นั่นนั่นนู่นนี่นั่นก็คนก็สมาเบิ่งดีเลย
จะเอาเครื่องเดียวเลยนะคือ
รอ คุณ นิลุยคุณแพรวพราวไปหาหมอ หมออย่างล่ะแล้วเป็นอย่างล่ะก็ไปหาหมอ
ไอ้ลุยแล้วมัน มันเคยแรงบ่มาแล้วมาแล้วพ่อขี่มาแต่บอกเอาแล้วแต่ว่าเขาเขาเขาไปครับมันมันโทรมาขี่
ข้ามมามาแล้วก็เวลาสิบกว่านาทีเวลา ยี่สิบนาทีผู้เราโซจะขี่มา ออกไปพาเร็วอะไรมานี่
แล้วแล้วมาแล้วมามาแล้วก็มามา
อืม
เขาเตรียมเครื่องเตรียมของ
คอยได้หรอดิ
โทรมา
เตรียมของกลับบ้าน ไปแวะคุณย่า แต่ไปแวะแบบหน้ารั้วเอา
โควิด
โควิด อืม
ย่านบอกคนย่านบอก
ฮะ ย่านเพื่อนบอกว่าให้ให้เสียรถหนาหัวแต่ไปเบิ่งรอบเบิ่งว่าจะเป็นยังไงพี่น้อง โอเคพี่น้องเจอกันคลิปต่อไป น้ำอ้อยปิดคลิปลูก เอาปิดคลิป เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบอกไปน้องๆบอกมึงด้วย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
รัวมากเอาไมค์เปิดใหม่อ่ะเปิดคลิปให้ดูด้วยเปิดคลิปหนึ่งสองสาม action อยู่กับช่องอย่างก็บอกไปต้นเนาะเจ้าของมีช่องอย่างก็บอกไปทำทางบอกดูมันจะคือบ่ อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องอะไร channel นะครับทุกคนอย่างก็บอกไปนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องน้ำอ้อย เอ็น เอ Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะแบบมารีวิวบ้าน
เอ อบ้านหลังไหนบ้านอะไรพูดไปอีก
บ้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ที่อุดรนะคะ
เออ ไม่ต้องเรียกพี่มันเรียนเรียกว่าพี่บิ๊กเวลาอัดคลิปนะ
โอเค
อืม <laughs> ขี้เดียดเรียกว่าพี่บิ๊กก็พอ ขี้เดียดยังไม่เรียกพี่มันฟินแลนด์ซึ่งนี้ขี้เดียดแหง โอเคพี่น้องเดี๋ยวเก็บของกันเด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ